สวัสดีครับพี่น้องมาครับพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งครับ ต้มดูกหมูครับพี่น้องตำบักหุ่งครับ ผักกะแยงครับพี่น้องกินกับตำบักหุ่งครับ ยอดผักบุ้งพี่น้องยอดผักบุ้งน้อยเนาะครับยอดผักบุ้งหน้าแล้งครับมื้อนี้ ครับ ส้มตำ ส้มตำ ปูปลาร้าเนาะครับมื้อนี้ครับ ใส่พริกลงไปครับพี่น้อง วันนี้ตำบักหุ่งใส่ปลาร้าเนาะครับพี่น้องใส่ปู เดี๋ยวผักกะแยงนี่ออกก่อนเนาะครับ กะแยงกับผักบุ้งน้อยเนาะครับพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเนาะครับผักกะแยง ผักกะแยงกับผักบุ้งน้อยกินกับส้มตำ ใส่กระเทียมก่อนลืมกระเทียม ใส่กระเทียมสักสามกีบสองกีบครับพี่น้อง ตำบ่เผ็ดเท่าใดเนาะครับ ครับพอกินได้เนาะครับพี่น้องเพราะ อากาศมันร้อนอย่ากินเผ็ดเนาะครับพี่น้อง กินเผ็ดบ่กินเผ็ดหลายบ่ไหว แซ่บแซ่บกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อพี่น้องเอ้ยสงกรานต์เป็นจั่งใดน้อบ้านเฮา ม่วนบ่น้อครับพี่น้อง นี่ล่ะครับเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนาะครับ ตามลูกอีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องมีกินเท่าไหนก็กินเท่านั้นเนาะครับ ต้องไปคิดอิหยังมากมายเนาะครับ ตำบักหุ่งน้อยเนาะครับมื้อนี้ ปรุงเล็กนิดเดียวเนาะครับพี่น้อง ครับใส่เตรียมเคี่ยเคี่ยลงไปแล้วเนาะครับพี่น้อง ผงชูรสเพิ่มลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเนาะครับแป้งบาง น้ำปลาร้าเนาะครับพี่น้อง ปลาร้าเนาะครับ สองช้อน เนาะครับ พี่น้อง มะนาวบ่แพงแพงนะครับพี่น้องเด้อมะนาว มะนาวโลละสองร้อยแล้วเนาะครับ ผมจะบ่ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่มักหวานเนาะครับ ผมจะบ่ใส่น้ำตาลเนาะครับพี่น้องตำบักหุ่ง ครับต้มกระดูกหมูเนาะครับพี่น้องกินกับตำบักหุ่งเนาะครับ ตำเส้น ตำบ่หลายเนาะครับพี่น้องตำพอได้ตำพออ่ากินเบิดเนาะครับ ครับปูดองครับพี่น้องใส่ลงไป แล้วก็ยั่ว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  เห็นบ่เนาะครับพี่น้องครับ โอ้บ่เข้มบ่เนาะเดี๋ยวยำบักหุ่งใส่อีกจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวยำบักหุ่งเพิ่มอีกก่อนย้านเค็มเนาะครับพี่น้อง ใส่ปลาร้าหลายโพด ฝากเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้องครับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะครับที่คอย รับชมบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ฝานหมูฮูใส่อีกเนาะครับพี่น้อง ย่านเข้มเนาะครับฝานเป็นตอนโคโลคีรีไปเลย ลงพิธีรีตองหลายเนาะครับ ตอนใหญ่ๆแหละแซ่บเนาะครับพี่น้องเต็มปากเต็มคำ อู้ครับพี่น้องฟ้าวคักครับพี่น้องหมุนตอนบักใหญ่เลยโคโลคีรีเอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปโลดเนาะครับพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันใหม่ น่าจะได้แล้วเนาะครับพี่น้องบัดนี้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะครับ เอ๊ะแซ่บ แซ่บคักครับพี่น้องเผ็ดแต่ว่า คือพริกนิดเดียว ยังเผ็ดเลย ตักใส่ถ้วยเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ โอ้ครับพี่น้องมือรวด สวดใจโจโก้ ซ้ำนี้ก็ เอาลงไปเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ผักกับ ครับพี่น้อง ตำมะละกอนะครับพี่น้องตำบักหุ่งต้มกระดูกหมูกับผักบุ้งหน้าแล้งเนาะครับผักกะแยง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานด้วยเด้อครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ